สวัสดีครับส่องท้องถิ่นไทยกลับมาพบทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมให้ทุกท่านได้สัมผัสกับเสน่ห์ที่ซุกซ่อนอยู่ในแต่ละท้องถิ่นทางทีวีไทยทีวีสาธารณะแห่งนี้ครับสถานการณ์ด้านพลังงานทั่วโลกในทุกวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างมากเพราะว่าส่งผลกระทบต่อประชาชนในทุกระดับกันเลยครับแต่สำหรับชาวบ้านที่ตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นั้นพวกเขาได้นำเอาภาวะวิกฤตมาเปลี่ยนให้เป็นโอกาสวิกฤตของพวกเขานั้นคืออะไร และโอกาสที่เกิดขึ้นใหม่นั้นได้สร้างประโยชน์ให้กับพวกเขาอย่างไรกันบ้างไปติดตามชมกันในช่วงนี้ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับช่วงสิบทิศทั่วไทยวันนี้นะคะหยดน้ำค่ะพาทุกท่านมาแอวเหนือกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับด้านหลังของหยดน้ำที่ท่านเห็นอยู่นี่เลยค่ะองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะและขอบอกนะคะว่าที่นี่เนี่ยเขาได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะและถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะคะอยากจะรู้นะคะว่าเขามีวิธีการยังไงนะคะรวมถึงค่ะทำอย่างไรที่ทำให้เขาได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายขนาดนี้แต่ถ้าใครอยากจะทราบนะคะเราไปสืบเสาะหาข้อมูลกันเลยค่ะถ้ายังไงตามหยดน้ำมาเลยนะคะไปค่ะ
การบริหารจัดการขององค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้วนั้น ยึดตามหลักคำขวัญที่ว่า สร้างท้องถิ่นให้ก้าวหน้า พัฒนาคนให้ก้าวไกล ความสุขของประชายิ่งใหญ่ คือหัวใจอบต.ดอนแก้ว จากตรงนี้เองเป็นจุดที่ทำให้องค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้ว ได้รับรางวัลพระปกเกล้าถึงสองครั้ง รางวัลองค์การบริหารส่วนตำบลดีเด่น และรางวัลบริหารการจัดการดีเด่น ในโครงการเสริมสร้างธรรมาภิบาล และความโปร่งใส ห้า ปีด้วยกันครับ
ในการที่จะดึงประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญต่อเขานะฮะว่า สิ่งต่างๆเนี่ยที่เขามีความสามารถเฉพาะตัวซึ่งเราพอจะทราบว่าคนใดนะฮะที่มีความสามารถในด้านใดนะฮะเราก็พยายามให้ความสำคัญของเขาแล้วแล้วก็ให้เขามาเป็นเป็นตัวช่วยในการทำงานของเราคือเราต้องยอมรับความคิดเห็นของเขาด้วยในและก็วิธีเสนอแนะเขาด้วยนะอีกส่วนหนึ่งเราก็ใช้ความคิดจากของเราผสมผสานกันไปนะ
สำหรับวิกฤตในช่วงปัจจุบันนะคะ จะเห็นว่าราคาแก๊สเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน แต่ชาวบ้านที่นี่ค่ะเขากลับไม่ได้รับผลกระทบตรงนี้กันเลยนะคะ เพราะว่าเขามีแก๊สใช้กันฟรีๆ เอ๊ะ ยังไงคะ ถ้ายังไงเราไปสอบถามท่านปลัดกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านปลัดคะหนูสงสัยว่าแก๊สฟรีๆเนี่ยได้มายังไงคะ
ค่ะ ที่นี่เขาใช้แก๊สขี้หมูกันค่ะ
ฮะ แก๊สขี้หมูท่านผู้ชม
ค่ะ ใช่
ท่านปลัดคะพูดเล่นหรือเปล่าคะว่าขี้หมูเนี่ยมันนำมาทำแก๊สได้
เล่าให้ฟังนิดนึงว่าแต่ก่อนเนี่ยกลิ่นขี้หมูเนี่ยที่เห็นทั้งหมดนะคะเหม็นมากเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีแมลงวันเยอะมาก
อืม ค่ะ
ชาวบ้านถึงขั้นว่าจะให้ยุบฟาร์ม แต่ตอนนี้เรามาปรึกษาหรือกันว่า
อ๋อ ค่ะ
ต้องแก้ไขปัญหานะ โดยการทำบ่อแก๊สชีวภาพ ขี้หมูจากในโรงเรือนเนี่ยมาตามรางตรงนี้แล้วก็จะลงสู่บ่อหมักตรงนั้นนะคะเห็นไหมคะช่องเล็กๆนะค่ะแล้วก็จะลงสู่บ่อหมักบ่อหมักอยู่ทางโน้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อทางนู้นนะคะไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ไปดู
ว้าท่านปลัดเชี่ยวชาญมากนะคะ
ค่ะ
อ๋อนี่ใช่ไหมคะ
เนี่ยแหละค่ะ ค่ะบ่อหมักอ่านี่คุณสุทัศน์
อ๋อสวัสดีค่ะ
เจ้าของฟาร์มนะคะ ค่ะ
คุณสุทัศน์เชิญเลยค่ะช่วยอธิบายให้หนูฟังหน่อยนะคะว่าไอ้ขี้หมูเนี่ยที่มันมาจากในเล้าใช่ไหมคะแล้วก็มาตามท่อตามรางเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็มานี่ไอ้เนี่ยคืออะไรไว้ทำอะไร
ค่ะ นี่ค่ะจุดเนี้ย
ที่นี่เปิ้นฮ้องว่าเป็นบ่อหมัก
ค่ะ
บ่อบ่อแก๊สตรงนี้เปิ้นฮ้องว่าเป็นบ่อบ่อฟิตโดม ขนาดกว้างแปดเมตร ลึกสี่เมตร
ค่ะ
อ่าตัวตัวนี้ว่าขี้หมูทุกโรงเรียนกู้โรงเรียนเลยนะทุกหลังกู้หลัง
ค่ะ
จะมารวมอยู่ตัวอยู่ที่อันอันที่นี่เลยครับ
ค่ะ
ที่บ่อหมักบ่อนี้หมด
ครับ เออครับเป็นบ่อหมักนี่หมด
ค่ะ
อืม
เลย
ค่ะ
อ๋อค่ะ
จะทำให้เกิดแก๊สชีวภาพ
เอางี้ดีกว่าค่ะในเมื่อเราดูไปแล้วเราไปดูส่วนต่อไปกันเลยดีกว่าว่าเจ้าก๊าซเนี่ยมันไปสู่ชาวบ้านได้ยังไง
ค่ะ ค่ะได้ค่ะเชิญค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราเดินไปหาชาวบ้านกันโดยผ่านตามท่อดีไหมคะ
ทางนี้ ตามตามท่อไปเลยค่ะจะได้ไปดู
อ่าเราจะได้พบชาวบ้านนะคะ ค่ะเดินตามท่อมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะท่านปลัดเหนื่อยจังเลยค่ะนี่เราไปไหนกันคะ
เนี่ยนะคะบ้านผู้ใช้แก๊สนี่
สวัสดีค่ะ ไปค่ะ ไหนคะท่านปลัดที่บอกว่าที่นี่มีของดีใช้แก๊สหุงอาหาร
นั่นไง ตรงนั้นเห็นไหมคะใช่
นี่เหรอคะ โอ้โห แก๊สแรงมากค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นไงคะอนุภาพของเขาแรงสูงจริงๆค่ะ <laughs> ถ้าหากว่าทั้งประเทศไทยเนี่ยเขาร่วมกันนะคะในการที่จะใช้แก๊สตัวนี้ก็ประหยัดเงินไปได้เยอะนี่นะคะเป็นเพียงแค่ครัวเรือนเล็กๆนะคะเดี๋ยวเราจะตามไปดูกันนะคะในส่วนร้านอาหารใหญ่ๆค่ะที่เขานำแก๊สขี้หมูตรงนี้นะคะมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากๆเลยนะคะเอาล่ะสำหรับตอนนี้นะคะเราก็ขอขอบคุณก่อนนะคะขอบคุณค่ะ โอ้โห
แอบค่ะมาแล้วค่ะ
ชามใหญ่มากเลยนะคะพี่คะขายอย่างนี้ไม่ขาดทุนเหรอคะ
ไม่ขาดค่ะเพราะ ใช้แต่แก๊สขี้หมูค่ะ
อ๋อ
ต้นทุนต่ำไงคะ
อ๋อ
ต้นทุนต่ำค่ะ
ก็เลยขายได้ในปริมาณที่มากพอสมควร
อืมราคาก็ถูกนะคะปริมาณก็เยอะเพราะว่าใช้แก๊สขี้หมูนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
สรุปว่าเนี่ยทั้งหมู่บ้านคือใช้แก๊สขี้หมูกันหมดเลยใช่ไหมคะ
เจ้า
กินเลยดีกว่าค่ะ อ้าว
ค่ะ
ท่านนายกสวัสดีค่ะ นั่งก่อนเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
อ้าวเขานั่งกินทานก๋วยเตี๋ยวด้วยเลยเนี่ย
อืมท่านนายกคะเป็นไงคะมาอุดหนุนร้านนี้ด้วยเหรอคะ
อ่ามาบ่อย
อ้าวแล้วทำไมถึงมาอุดหนุนร้านนี้ล่ะคะท่านนายก
ก็ อร่อยแล้วก็ถูกได้เยอะ
โอ้ท่านนายกมาแล้วนะคะน่าทานมากๆเลยท่านนายกคะสรุปว่าทั้งหมู่บ้านนี่คือใช้แก๊สขี้หมูหมดเลยเหรอคะ
อ่าใช้ใช้แก๊สขี้หมูหมดเลยทั้งหมู่บ้าน
โอ้ก็คือทำอาหารอร่อยๆกันอย่างนี้ก็คือ แก๊สขี้หมู
เจ้า
ท่านนายกคะลูกชิ้นน่าทานมากเลยค่ะ
เพราะว่าเนี่ย ฟังคำถามก่อนสิ ให้เกียรติโรงเรียนบ้านดอนแก้วก่อน
ท่านผู้ชมคะตอนนี้หยดน้ำอยู่ที่วัดดอนแก้วนะคะปกติค่ะวันอาทิตย์นะคะเด็กๆหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาว่างนะคะไปกับการวิ่งเล่นแต่วันนี้ค่ะเด็กๆที่อบต.ดอนแก้วเนี่ยเขาใช้เวลาว่างกันอย่างเป็นประโยชน์มากเลยนะคะโดยเขามาร่วมทำกิจกรรมข่วงกำกึดกันนะคะและถ้าใครอยากทราบนะคะว่าข่วงกำกึดคืออะไรนะคะถ้ายังไงตามหยดน้ำมาเลยดีกว่าค่ะ
คนบ่มีกำกึดคนที่ไม่รู้จักคิดนะ คนคิดคนเสียมคนที่ทำอะไรประหลาดประหลาดไม่เหมือนชาวบ้านเขา คนบ่ฮู้กันบ่ฮู้เดียม คนที่ไม่รู้สึก
ท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะหยดน้ำก็อยู่กับน้องกิฟต์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าน้องกิฟต์คะพี่อยากจะทราบว่าวันนี้เนี่ยเรามาทำกิจกรรมอะไรกันคะ
อ๋อ เพื่อนๆก็จะมานั่งล้อมวงกันนะคะ หรือเรียกว่าข่วงกำกึดนะคะ
เอ๊ะไอ้ของกำกึดนี่คืออะไรอะคะสงสัยไหมคะท่านผู้ชม
ข่วงกำกึดนะคะ หมายถึงลานความคิดนะคะ
ค่ะ
ข่วงก็หมายถึงลาน กำกึดก็แปลว่าความคิดนะคะ
อืม อ๋อก็คือเป็นภาษาเหนือนั่นเองก็หมายถึงว่าลานความคิดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
พอถึงวันหยุดเด็กๆหลายคนคงได้ไปเที่ยวกันอย่างสนุกสนาน แต่สำหรับเด็กๆที่องค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้วนั้น ทุกวันอาทิตย์เด็กๆจะมารวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรม ข่วงกำกึด ลานแสดงออกซึ่งความคิดเห็นอย่างอิสระที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้วเป็นผู้ริเริ่มขึ้นมา
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับกลุ่มอย.น้อยนะคะ
ค่ะ นี่เหรอคะ
ค่ะ
อ๋อตรงนี้ทำอะไรกัน
ก็จะประชุมเกี่ยวกับเรื่องอาหารนะคะ แล้วก็สุขภาพ
ค่ะ อ๋อก็คือบรรดาน้องๆก็คือทุกคนจะมาทำกิจกรรมว่าจะเป็นการคุยเกี่ยวกับเรื่องอาหารสุขภาพเพียงแค่คุยเหรอ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีเอ่อลงพื้นที่จริงด้วยค่ะ
โครงการอย.น้อยเป็นหนึ่งในกิจกรรมข่วงกำกึดเพื่อตรวจสอบคุณภาพสินค้าตลอดจนความสะอาดภายในบริเวณตลาด โดยโครงการนี้มุ่งเน้นให้เกิดความปลอดภัยกับคนในชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลดอนแก้ว ซึ่งแม่ค้าในตลาดได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ
โครงการนี้ดีมีประโยชน์ก็เลยเข้ามาช่วยครับสอนเด็กนะฮะเกี่ยวกับการตรวจการดูอาหารปลอดภัยทุกอย่างนะครับอย่างเช่นตรวจผักเนี่ยก็จะดูวิธีการดูผัก
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะดูอย.
ค่ะ
นะครับดูสารเนื้อแดงดูฟอร์มาลีนสารฟอกขาวมากมายนะฮะ
ค่ะ กิจกรรมของอบตดอนแก้วยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะถ้ายังไงไปติดตามชมกันต่อเลยค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับสังคมไทยในยุคปัจจุบันนะคะน้อยคนมากค่ะที่เขาจะมาทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจต่อผู้อื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนแล้ววันนี้นะคะหยดน้ำจะพาท่านไปดูการทำงานของกลุ่มอาสาพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อผู้ด้อยโอกาสอบตดอนแก้วกันค่ะ
เจ้าสวัสดียายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พวกเรากลุ่มอาสาสมัครพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ด้อยโอกาสอบต.ดอนแก้ว
สวัสดีค่ะ
อ่ายกลง ตรงนี้กลุ่มอาสาของเราเนี่ยทุกคนที่ลงไปเนี่ยจะต้องรู้รู้บทบาทรู้หน้าที่ทุกคนได้รับการอบรมมาหมดในเรื่องของเอ่อ
ค่ะ อืม
การดูแลผู้ป่วยในเรื่องของการเคลื่อนไหวหรือว่าตาบอดทุกคนจะต้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปสวมบทบาทเป็นคนพิการมาก่อน
พอเห็นเรายิ่งทำยิ่ง happy ยิ่งยิ่งมีความสุขยิ่งมีความอิ่มเอิบใจเสาร์อาทิตย์เราก็ออกลาดตระเวนเยี่ยม
ค่ะ ค่ะ
คนอื่นเขาเห็นแล้วเขาก็เกิดการศรัทธาว่าเออพวกนี้เอาจริงนะเขาก็อาสามามีส่วนร่วมด้วย
ค่ะ อืม
ก็ขอฝากบอกให้
ค่ะ
กลุ่มอาสาทุกคนที่เปิ้นมาเยี่ยมหรือจากอบต
ค่ะ
ของดอนแก้วเนี่ยนะเจ้า
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณนักๆที่เปิ้น มองเห็นความ พิการยังมี ความหมายอยู่เนาะวันหนึ่งก็คงจะดีขึ้นก็ดีใจอะเจ้าที่เปิ้นมาช่วยนี่บ่นึกบ่ฝันว่าจะมีวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ที่เราได้สบายอยู่นี้ก็เพื่อเจ้าหน้าที่เพิ่นมา ตรวจดูมารักษาพอ
อืม ค่ะ
ในตำบลดอนแก้วของเรามีผู้พิการทั้งหมดเจ็ดสิบแปดรายค่ะ
โอ้โฮนี่คือรวมผู้ด้อยโอกาสหรือยังคะ
ยังค่ะยัง
ยังไม่รวมเลยเหรอคะ
ค่ะ
ก็นับว่าเยอะมากก็เหนื่อยพอสมควรเนาะบางทีท้อไหม
ทุกคนคิดว่าถ้าเรามาด้วยใจแล้วคำว่าท้อไม่มี
ท่านผู้ชมคงจะเห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่าวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวอบตดอนแก้วเนี่ยน่าเอาเป็นแบบอย่างอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับวันนี้ช่วงสิบทิศทั่วไทยกับหยดน้ำหมดเวลาลงแล้วสำหรับวันนี้หยดน้ำขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ในทุกวันนี้นะครับถ้าหากเราจะพูดถึงเรื่องความช่วยเหลือเกื้อกูลกันระหว่างเพื่อนบ้านแล้วเราก็คงต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างหาได้ยากมากๆโดยเฉพาะในสังคมเมืองอย่างเรานี่แหละครับ แต่ทว่าในต่างจังหวัดนั้นเราคงยังพอเห็นภาพเหล่านั้นอยู่บ้างแต่ว่าในคนบางกลุ่มเช่นคนพิการหรือว่าผู้สูงอายุนั้นกลับกลาย